มาพบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานคนที่หนึ่ง คุณใหญ่สุริยาสารสุรินทร์ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับ
ผมสลับสี เสียแล้วสีเรา เกือบแก่ใกล้เก่าเพราะเราเกิดนานนิดหน่อยอยู่มานานแล้วยังแคล้วคู่เชยก็เลยงงอยเจ้าหลานเราก็ใช่ย่อยถามว่าลุงจ้าแล้วป้าอยู่ไหน หลานเอ่ยปากถาม แล้วคำเสียจัง บุพเพบุพังแกล้งอาละวาดหรือไร หากเปรียบไปแล้วเราเหมือนรถไฟขบวนสุดท้ายอย่างไรเพื่อนใจเพื่อนกายวันวันอยู่ไปเป็นเพื่อนมาแมว สาธุเด้อเกิดมาเสียเธอคู่ครองผู้ขาอยากให้หลานมีป้าไปโอซอยกันยามล้านแอว หลานยังยังว่าอยากได้ป้าสักหน่อยสะแล้วคนอื่นมีแฟนเป็นแถวแต่เรากับแหวคิดแล้วท้อ จังก็เกิดนานแล้วยังแคล้วคู่ใจ แถมยังสงสัยเนื้อคู่เราเกิดแล้วหรือยัง เจ้าผู้เป็นหลานก็ถามถึงแฟนของลุงบ่อยครั้งตอบหลานไม่ได้สักอย่างจึงได้แต่นั่งเฮ็ดนาโจ โล สาธุเด้อเกิดมาเสียเธอคู่ครองผู้ขาอยากให้หลานมีป้าไปโอซอยกันยำล้านแอวหลานยังยำว่าอยากได้ป้าสักน้อยสะแล้วคนอื่นมีแฟนเป็นแถวแต่เรากับแหวคิดแล้วท้อ จังก็เกิดนานแล้วยังแคล้วคู่ใจ แถมยังสงสัยเนื้อคู่เราเกิดหรือยัง เจ้าผู้เป็นหลานก็ถามถึงแฟนของลุงบ่อยครั้งตอบหลานไม่ได้สักอย่างจึงได้แต่นั่ง เฮ็ดนาโจ โล ขอบพระคุณกำลังใจพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขหลายๆครับมวลมกันสุขตลอดสอดแจ้ง
เสียงปรบมือให้กับหัวหน้าใหญ่สุริยาครับ
ขอบคุณครับพี่น้องชาวอำเภอรัตนบุรีนะครับพี่น้องบ้านผือ
ครับ
และกับพี่น้องที่มาร่วมบุญนะครับที่วัดสว่างนะครับเป็นประจำทุกปี
แมนครับ
ในเทศกาลประเพณีลอยกระทง
ครับ
นะครับปีนี้ก็สามมือสามคืนนะครับหรือว่าพี่น้องได้มาเอาบุญฟังลำน้ำกันตลอดทั้งสามมือ
แมนครับ
มือก็จะได้พบกับทีมงาน หมอลำหมายเลขหนึ่ง
ครับ
ประถมบันเทิงศิลป์นะครับหลังจากค่ำคืนที่ผ่านมากับทีมงานคำผุนร่วมมิตร
แมนครับ
นะครับคืนนี้เป็นนาทีของรัตนศิลป์อินตาเทรากราบขอบคุณความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านพระครูพระอาจารย์นะครับวัดสว่างพร้อมทั้งพี่น้องบ้านผือทุกหลังข้างเฮือนให้โอกาสในความเมตตารัตนศิลป์อินตาเทราและนำใจพี่น้องทุกสถานที่อดลักขับนอน
ครับผม
มาบุญฟังลำน้ำกัน
แมนครับ
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนั่นก็คือผลิตภัณฑ์
น้ำปลาร้าคุณนาย
บ้านนาพานัวนะครับปลาร้าที่สำเร็จรูปปลาร้าที่แซ่บใส่ตำบักหุ่งนี่โอ้อร่อยถึงใจนะครับเป็นแกงเป็นอ่อมเป็นหมกต่างๆ
แม่นครับ เอามาแพ็คหนึ่งแดนเซอร์เอาไปกินเบิดหัวหน้าห้องแต่ก็ได้กิน
ตำบักหุ่งเลยว่าบ่ใส่ได้เศร้าแจ๊กเกลือ
แม่นครับ
นะครับรสชาติดีเยี่ยมนะครับปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวด้วยการสนับสนุนหลักรัตนศิลป์สาธารณและก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องนะครับภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่และก็เป็นประวัติศาสตร์หรือว่าเกี่ยวกับ
ครับ ครับ อ่า
ความเป็นมาเป็นไป
ความเป็นมา
ของราชินีหมอลำนะครับ อาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำนะครับภาพยนตร์ที่สร้างสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะเสนอฉายทุกโรงภาพยนตร์
ครับผม
สิบสี่ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเด้อพี่น้องกลับไปเบิ่งไปชมได้นะครับประวัติความเป็นมาและชีวประวัตินะครับก่อนที่จะมาเป็นศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียง
ครับ ครับก่อนที่จะมาเป็นราชินีหมอลำ
ของ อ่า
ฮันนี่ศรีอีสาน
ครับอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำโดยสีสารมงคลฟิล์มสีสารฟิล์มนะครับในการ
ใช่ครับผม
สนับสนุนนะครับหรือว่าสร้างภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับแล้วก็มืออื่นนะครับเข้ากับเดินทางไปบ่ไกลบ่ไกลครับหัวหน้าครับในวันพรุ่งนี้นะครับที่วัดจันทึกนะครับตำบลหนองสาหร่ายนะครับ
ครับ วัดจันทรึกนะครับ ตำบลหนองสลายอำเภอ
ครับ
ปากช่อง
จังหวัดนครราชสีมาบ่ไกลบ่ไกลครับสามร้อยยี่สิบห้ากิโล
จังหวัดนครราชสีมา ครับไปพี่น้องมีความสุขหลายๆกับการชมการแสดงในค่ำคืนวันนี้ม้วนๆนำกันนะครับขอบคุณความเมตตาและก็ขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายอสชรบอปพรและทางท่านเจ้าหน้าที่สหสารวัตรทหารหน่วยกู้ชีพกู้ภัยที่มาดูแลบริการให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวงานในคืนนี้ด้วยนะครับอ่ะมาสนุกกันต่อเลยครับ
ครับ กับนางเอกสาวเสียงหวานแหววแจ๋วปานทิพย์ครับ